แค่นี้เองครับ ทีนี้ถ้ามี pattern อะไรที่มันเป็นแขนเป็นเสื้อเป็นปกเนี่ย เราก็เอามาสแกนให้หมดเลย มีไหม
เดี๋ยวผมจะให้เด็กเอาไปส่งให้
อ่าโอเคทีนี้สัก
พี่พี่ต้นรบกวนพี่ต้นโทรหาทางคุตตี้ได้ไหมจะให้เด็กแวะไปเอากระดาษมา
อ๋อได้ได้ได้
พอดีเขาออกไปทางโน้นพอดีจะให้เขาแวะ
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวผมโทรหาได้ได้
ได้โทรบอกเขา
งอ pattern ก็เป็นร้อยตัวแล้วที่เป็น pattern กระดาษเนี่ยก็มันต้องใช้เวลาบางบางโรงงานเป็นเดือนโรงงานเป็นปีก็มี pattern เขาเป็นเป็นห้องโหเยอะมากเลย ใช้เวลานาน ก็คือเอาเก็บทุกทุก pattern ให้หมดเลยเข้าไป ส่วนพอเสร็จแล้วกระดาษต่อไปก็ไม่ใช้ก็ทิ้งไปเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันทุกโรงงาน ส่วนงานงานใหม่ก็ขึ้นงานจาก จากโปรแกรมอ่ามัน
เก้า
เราก็เราเขาบ่บอกเฮา
โอ้โหเด้ จะลมแล้วมาเลย
เอาเราบ่บอกเฮากะต้องได้ไปเบิกกับเรา
ก็ต้องเหลือเกิน เมื่อวานสาวเขาจ่าย เขาจ่ายสามพันเก้าเพราะว่าค่ามาจับแสนกีบ เพราะว่าเขาไม่ได้เลือกมือนะก็เลยจ่ายเป็นมือให้เอาแล้ว จ่ายเป็นมือเป็นมือไป มีมีอันมีมีอาหารเช้าคาบหนึ่งนะก็เลยแบบเออ แม่อาหารเช้ามีอาหารเช้าคาบหนึ่งก็ดีไม่ต้องหาอาหารเช้า สี่
หนึ่ง
หนึ่ง
เป็นจังได
หนึ่ง
มื้อนี้น่ะ
โนโน เอา ผิดละผิดละสี่สี่
C นี่ก็คือย้อนกลับ
ทำไมเขาทำใหญ่กันไม่ทำ
มุมหนึ่ง อ่าโอเค
ได้ไหม
มุมหนึ่งโอเค
ได้ไหม แล้วถึงจะเริ่มสีอีกทีหนึ่งเนาะ
จริงๆหนึ่งหนึ่งก็ได้นะมันมันมันเป็นตรงก็ได้มันมันนิดเดียวเองอะหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็เอาหนึ่งตรงนี้เลยใช่ไหม
แล้วก็หนึ่งเลยใช่มันนิดเดียวเองอะ
เป็นได ได้เอวเดียว สาม ได้แอลเดียว
แล้วก็สองเลย
เราจบเลยไหม
จบสองเลยสองตรงไหนก็ได้เลขสอง เออมันก็วิ่งชนจบ
สวยไหม
แล้วก็แล้วก็ดีดี ดี
ดีๆตรงไหนก็ได้
ดี ก็เกณฑ์ท่าไงดีดีเนี่ยดีดี ตรงไหนก็ได้สองสองจุดจุดดีแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงไปอ่าดีตรงไหนก็ได้ใช่ โอเค ทีนี้พอเสร็จแล้วก็ จะวาดเส้นใน ค่าเรียนแพงไหมเนี่ยที่นี่
ก็แล้วแต่คอร์สมันจะมีคอร์สสามารถเปิดร้านได้เป็นอาชีพได้มันก็จะเป็นไม่ไม่แพงหมื่นกว่าบาทเอง
หนึ่งกว่าบาทอ๋อ
อืมเหมือนประมาณหมื่นกว่าบาท แล้วก็จะมีตัดผ้าถุงเรียนตัดเย็บผ้าถุงอย่างเดียวในคอร์สนี้ก็มันจะไม่แพงก็จะไม่ไม่เกินไม่ถึงสามพันสองพันกว่าบาทสองพัน
อืม สองพันตีเป็นเงินไทยก็สองพันกว่าบาท
เดี๋ยวนะ ไม่ไม่พันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทอ๋อแต่
เออ พันห้าร้อยบาท
อ๋อแต่มันเป็นของรัฐ
เจ็ดวันสิบสี่วันประมาณเนี้ย
พี่ซีวันเป็นเลยเหรอ
เป็นเย็บผ้าถุง
อ๋อเย็บผ้าถุงอ๋อเย็บผ้าถุงอย่างเดียวไม่ยังไม่รวมเสื้อ
ใช่ ใช่
อ๋อ
คือสอนเย็บจักรการการใช้จักรด้วยเย็บจักรแล้วก็ตัดตัดผ้าถุงอย่างเงี้ย
อืมเย็บจ้ะ ทำ pattern วางผ้าตัดเย็บอ๋อ
ใช่ อ่าผ้าถุงไม่ต้องทำ pattern
อ๋อทำให้ถุงอย่างเดียว
อ่าผ้าถุงไม่ต้องทำ pattern เพราะว่าเขามีคือเขามีของตัวของผ้าถุงเขาอยู่แล้วแค่วัดแล้วก็วาดตรงตรงผ้าถุงเลยแล้วก็เย็บตัดเย็บได้ถ้าเป็นเสื้อถึงจะเรียน pattern
อืม
พี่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 อ่ะพี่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 นี่ดึงดึงอันนี้นี่ออกนี่นี่เลือกนิ้วแล้วก็ทศนิยมเป็นสอง
อ่า โอเคตกลง
ตัวนี้ตกลง
ครับผมแล้วก็ไปที่ตัวเลือกอีกทีหนึ่งแล้วก็
เอาตัวเลือกอีกทีหนึ่ง เลือกตัว
อ่าตัวเลือก
ตัวเลือก
อ่าแล้วก็ลองคลิกนี่เห็นไหมถ้ามันหายแล้วก็ติ๊กเพิ่มเข้าไปบางทีมันหายแล้วก็ติ๊กเพิ่มเข้าไปแล้วก็ลองลองไล่ดูแต่ละอันลองคลิกเข้าไปดูแต่ละอันตัวไหนไล่เข้าไปดูอ่าถ้ามีไม่มี apply แล้วก็ติ๊ก apply ส่วนใหญ่มันจะหายเราเราต้องมามาติ๊กทุกครั้งแล้วก็ลองติ๊กไปไล่ไปทุกอันที่เมื่อกี้บอกอันนี้ไม่ต้องติ๊กกันเลยผ่านไปอันนี้ไม่ต้องติ๊กอ่าถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องติ๊กผ่านไปอ่าลองกดไปทุกอันเลยไล่ไล่ทุกอันดูไล่ไล่ทุกอันไม่ไม่มีอันไหนผ่าน
อันนี้ไม่ต้องใช่ไหม
อ่าไม่ต้องผ่านอ่าถ้างั้นก็โอเคเลยอ่าทีนี้มาที่แฟ้มแฟ้มเสร็จแล้วก็ตั้งค่ากระดานลอกแบบอ่าตรงนี้รุ่นเนี่ยก็คือเป็น repeat ปกติมันตรงนี้มันจะจำนะแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเอ่อมันมันติ๊กไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่ารุ่นมันเปลี่ยนไปต้องเป็นรุ่นรุ่นรุ่น repeat ตัวนี้ repeat แล้วก็คอมสองอ่าจดไว้เลยตรงนี้ก็คือ repeat คอมสองทุกครั้งสี่
สี่กำนี้บ่ถนัดกำนี้ง่ายงาง่ายกว่า
คุณว่าถนัดซ้ายเหรอ
บ่ถนัดซ้ายแต่ว่าเวลาขีดไอ้นี่มันได้ใส่ซ้ายหลายกว่า
อ๋อ
เป็นละลืม
มุมหนึ่ง
แต่อายไปสิบ่ล้างตีนมาแล้ว
อ่า มุมหนึ่ง
เวลาต้มนะกำขวาพี่ต้น
หนึ่ง <laughs> มุมหนึ่ง
เวลากินกับกำขวา
สองสองจบสองตรงไหนก็ได้มันจะวิ่งชนไปหาจุดเริ่มต้นเองแล้วก็ดีดี
เด้
ดีดีเกนป่ะ
เว้าเว้าง่ายกว่าเรื่องอื่นตัวนี้นะเสื้อตัวนี้นะ
ดี
เออ แม่นเลยเขาเขียนได้นะ
เออเว้ายาก
D
เออเว้ายากโพด
D D โอเค บากมีไหมบากสามตำแหน่งบาก
มีเหมือนเดิม
อ่า บากก็สาม โอเค อ่า บากสาม บากไปก่อนก็ได้ แล้วอันไหนไม่ใช้เดี๋ยวมาลบทีหลังเอา แล้วก็จบชิ้น
ถ้าเป็นของผู้หญิง
อ่า โอเค แล้วก็ชิ้นต่อไป
ที่เฮียนมาอันนี้ค่อยจื้ออันนี้หลายกว่า
เริ่มเทื่อแรก เราที่ถาม
อ่า ชิ้นต่อไป
เขาหากระเจอมันเทื่อแรก ถ้าเป็นของผู้หญิง
หนึ่ง
ผู้หญิง
คือกันคือกัน
อ่า เริ่ม เริ่มตรงไหนก็ได้
หลายกันเลยเห็ดหลาย
เป็นผ้าก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกระดาษ ก็คือผ้าเนี่ยเลาะมาแล้วก็รีดให้ดี
อ๋อก็คือตัวลบเลยใช่ไหมครับพี่ต้น
อ่า อันไหนไม่ไม่ใช้ก็ลบไปเลย
เครื่องมือลบอยู่ตรงไหน
Control D กด กดที่คีย์บอร์ด
ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมเขาไม่ขึ้นให้ใช่ไหม่
กด อา ถ้า
คนดีไหม
อ่า Control Control แล้วก็ D
ตีตีกระได
ลิงก์นำระบบ เพราะว่า
ที่ไทยก็ใช้ใช้ใช้แบบนี้ทุกโรงงานแหละ วิธีการเหมือนกัน
ไปห้องอารมณ์มันกับปิดผมไปแน
นี่ นี่คือขั้นตอน
่
อ๋อ
แรกที่ทุก
เอาไว้ให้เอลิทเบิ่งต้องมาใส่บทรายงาน
อ่า
อาจารย์ก็เข้าไป
ไอ้ไอ้งานให้ให้ผอใช่ไหม
ตอนนี้ออกมาก่อนเสีย
โปรแกรมตัวไหน S S ใช่ไหม
ตัวนี้เกรด จี จี เอส ครับ
G G S ครับใช่ไหม
อ่าจี จี เอส เกรด อ่า ตัวนี้ก็จริงๆแล้ว เอ่อ เดี๋ยวปิดใหม่เลยแล้วกัน ปึ๊บ อ่า ปิด แล้วเปิดเข้ามาก็คือตัวนี้ จี จี เอส ตัวนี้เกรด เสร็จแล้วก็ Open อันดับแรกมาที่ตัวเลือกก่อน ตัวเลือก ขอตั้งกล้อง
ตัวเรื่องเราไปไหนต่อครับ
เอ่อ ตัวเลือกเสร็จแล้วหน่วยวัดอะครับ
กดขึ้นไปหนึ่งเรื่อง
ครับผม
คลิกซ้ายมันไม่ไปไหน
ได้เลยฮะ
เขาวิ่ง พี่ต้นทำไมเขาเขาออกเส้นเดียวหรือว่าเขาต้องกลับมามารีอีกเส้นหนึ่งหนึ่งเส้น
ในในนี้มีกี่เส้นอ่ะ ในนี้มีสองเส้นมันก็ต้องออกสองเส้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวาดอีกเส้นหนึ่ง
อ๋อ เขาจะทำทีละรอบใช่ไหม
ตามตามใช่ตามที่เห็นเลยอ่ะ
ค่ะ
มันก็เหมือนที่เย็บที่ที่โรงงานไทยอะเหมือนกัน แต่จากจากยี่ห้อเลยนะสุซูราบา
คุณ ซิลูบ้า ตัวนี้
อ๋อ
แต่ว่าของคุณตี้อ่ะเขาจะไปแบบแฟชั่นแจ๋สวยไปเลยเออ
อ๋ออย่างนั้นก็เป็นออกงานหน้าร้านแต่อย่างข้างหลังนี้เป็นการเมนต์
อ่าใช่ ผมจะไปทางแบบนี้
จริงๆอย่างเงี้ยเป็นแนวแนวผมอะก็คือระบบการเมนต์โปรแกรมอะมันมันต้องแนวเนี้ยการเมนต์การผลิตแต่ว่าอย่างแนวที่มันมันคนละแนวอะของเขาเป็นงานหน้าร้าน
ใช่ใช่
จะไม่ใช่อุตสาหกรรม
ก็คือมันมันมันเป็น หนึ่งตัวของเขาอะ
ใช่
ต่อคนตัวหนึ่งตัวอย่างเงี้ยไม่ใช่เอส
เป็นงานหน้าร้าน
เอ็ม แอล อย่างเงี้ยมันจะทำลำบากนิดนึงตัวนั้นอะ
ใช่ อ๋อเนี่ยเนี่ยพวกนี้ก็จะต้องสแก
ผมสั่งให้เพื่อนทำที่ไทยแล้วก็ส่งมา
อ๋อเนี่ยก็พวกนี้จะต้องสแกนเข้าไปในในคอมทั้งหมดอ่ะ ผมจะใช้นานใช้จนมุมขาดหมดละ
ใช้จน คุ้มมาก ใช้คุ้มมาก
บางบางโรงงานที่ไทยเขาทำเป็นเป็นอะคริลิกเลยนะ เป็นแผ่นอะคริลิกเลย
ก็คือ ของเขาจะใช้เยอะไงแล้วมันก็ไม่ให้มันขาด
อืม
อันนี้หมดแล้วบอดได้ผม เนี่ยเลยนะ นี่เป็นตัวตัด
โอ้ก็ยาวเหมือนกันนะ
อืม
เนี่ยคือ pattern ทุกอย่างต้องสแกนเข้าไปหมดเลยแล้วก็ต่อไป pattern พวกนี้จะไม่ได้ใช้ละก็ทิ้งเลยก็ได้ เพราะทุกอย่างจะอยู่ในไฟล์คอมหมดแหละไม่ไม่เพราะทุกโรงงานในไทยเหมือนกันนะก่อนก่อนใช้โปรแกรมก็จะแขวนอย่างเงี้ยเต็มโรงงานเลยพอหลังจากใช้คอมปุ๊บสแกนปุ๊บก็ทิ้งเลยไม่ใช้เลย
รู้ไหมปัญหามันคืออะไร ถ้า
หาหายากเวลาจะหาแต่ละทีใช่หายบ้างอะไรบ้าง
หาไม่เจอ ขาดหลุดหลุดล่วงประมาณเนี้ยหาไม่เจอส่วนส่วนมาก
เออปัญหาเดียวกันใช่
ตัวที่ต้องการไม่ไม่เห็นไม่มีไม่เจอ
อืม
แล้วไม่รู้ไปไหนตรงตัวที่ต้องการนะประมาณนี้มันจะหายบ่อยมาก
ใช่ ปัญหาเดียวกันแหละก็คือ ต่อไปสแกนปุ๊บก็ทิ้งละไม่ใช้ละ
นี่ไงเครื่องมามาละอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ จะ ประกอบที่นี่ไหมหรือว่าไปประกอบที่อินเดีย
เอาไปประกอบที่โน่นเลยเพราะว่าเขาเขาจัดที่ละ
อ๋อโอเค
ที่ที่ที่มาพักนี้ก่อนเขายังไม่มีที่ก่อนที่
ได้ โอ้มีหมาด้วย
พอดี ตัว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 สำรองไฟอ่ะครับพี่ต้น
ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะใส่เองไม่เป็นโค้งใช่ไหมครับ
คือ มัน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 ไม่ตรงฮะมันเนี่ยมันจะมันจะโค้งไปเรื่อยจนจน
อ๋อ แล้วกดกด
เนี่ยเส้น
ห่างไหม
เนี่ยฮะตามเส้นเนี่ยสี่สี่ห่างกันประมาณนิ้วหนึ่งอะครับ
อ๋อห่างมากกว่านั้นไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ยดูนะ อ่าได้ครับถ้ามันไม่โค้งมากเราก็ห่าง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 เยอะก็ได้เนี่ยดู
ได้ไหมผมกดประมาณได้ไหม
ได้ได้เนี่ยเดี๋ยวดูเส้นไปด้วยมันมันจะมันจะมีเส้นมาตามมาอ่าเนี่ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็คือให้ไอ้ตัวกากบาทเนี่ยตรงกับขอบขอบ pattern อ่าไปเรื่อยๆสี่
ครับ
สี่ อ่าแล้วก็มุมหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าเนี่ยหนึ่ง โอเคแล้วก็
แล้วตรงนี้ก็หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งครับผม หนึ่งแล้วก็
แล้วตรงนี้โค้งไหม
อ่า
ตีตีก็ได้
อืมเพราะว่า
ที่ไทยก็ใช้ใช้ใช้แบบนี้ทุกโรงงานแหละ วิธีการเหมือนกัน
ไปให้เอาลงมันกับปิดผมไปแน่
นี่ นี่คือขั้นตอนแรกที่ทุก
อ๋อ เอาไว้ให้เออนิดเบิ่ง ต้องเอาใส่บทรายงาน
อ่า
อาจารย์ก็เข้าไป
ไอ้ไอ้งานให้ให้ผอใช่ไหม
ตอนนี้ออกมาก่อนเสีย
โปรแกรมตัวไหน S S ใช่ไหม
ตัวนี้เกรด จี จี เอส ครับ
G G S ครับใช่ไหม
อ่าจี จี เอส เกรด อ่าตัวนี้ก็จริงๆแล้วเอ่อเดี๋ยวปิดใหม่เลยแล้วกัน ปึ๊บอ่าปิด แล้วเปิดเข้ามาก็คือตัวนี้ จี จี เอส ตัวนี้เกรดเสร็จแล้วก็ Open อันดับแรกมาที่ตัวเลือกก่อนตัวเลือก ขอตั้งกล้อง
ตัวเรื่องเราไปไหนต่อครับ
เอ่อตัวเลือกเสร็จแล้วหน่วยวัดอะครับ
กดไปหน่อยเรื่อง
ครับผม
คลิกซ้ายมันไม่ไปไหน
ได้ไหมครับ
เขาวิ่ง